สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราได้หนูมานะคะ หนูตัวใหญ่มากนะคะ คุณน้าข้างบ้านเลี้ยงหนูขายนะคะ เราก็เลยไปเอาหนูจากคุณน้ามาทำการหั่นเลยค่ะ แฟนเป็นคนหลกขนเนาะจ้า เฮาก็ทำการหลกขนแล้วก็มาแผ่ท้องออกเลยจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้เฮาจะได้กินหมกหนูแบบสมใจเลยจ้า บ่ดราม่าเด้อค่ะทุกคน หนูเป็นแนวที่ให้เฮากินเนาะจ้า เฮาก็เอามาหั่นๆๆไว้แล้ว เฮาก็มาเตรียมพริกเนาะจ้า ตำพริกใส่เนาะจ้า แล้วก็หั่นตะไคร้จ้าพี่น้องจ้า ตะไคร้ก็ใส่หลายๆไปเลยจ้า มื้อนี้หนูโตใหญ่แฮงจ้าพี่น้องจ้า แบบบ่เคยเห็นโตใหญ่เนาะจ้า เพิ่นเลี้ยงมันก็เลยโตใหญ่เนาะ นี่ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ตำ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 จ้า ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยเด้อจ้า พู้นนะ ครกก็หมุนไปหมุนมาจ้าพี่น้องจ้า รับบทนางเอกจ้า ตำหอม ตำไปไห้ไปจ้า ซอยหอมแล้วทั้งตำทั้งไห้จ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะว่าน้ำตาไหล <laughs> ตำหอมใส่กันแล้วบัดนี้เฮาก็เช็ค แม่บอกว่าตำบ่ต้องให้มันละเอียดปานใดดอกลูก คันละเอียดหลายมันสิบ่ได้ยำ เพิ่นว่าเด้ ใส่หยวกกล้วยจ้า หยวกกล้วยนี่ก็คือหยวกกล้วย กล้วยอะไรนะ เขาเรียกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าจ้า มันต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮาก็บ่ต้องตำให้มันละเอียดปานใดจ้า คันมันละเอียดคักแล้วเวลาเฮากินแล้ว เฮาสิบ่ได้ยำหยวกกล้วยเนาะจ้า <laughs> ตำพอแบบว่าหยาบๆก็พอแล้วเนาะจ้าเนาะ ให้มันเข้าเครื่องกันก็พอแล้ว นี่ เฮาก็ทำการตำๆๆๆไปจนแบบว่าสีของมันก็เข้ากันกับบักพริกพู้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วเฮาก็ตักออกไปใส่กะละมังจ้า บ่ว่ามันถาดใหญ่เนาะจ้า เต็มครกเลยเนาะ เทื่อเฮาสิเอาหนูมาอีก บัดนี้เฮาก็จะเอาไปใส่กะละมังพร้อมกับปรุงเนาะจ้า แม่บอกว่าตักใส่กะละมังแล้วก็เอาไปปรุง เพิ่นว่าเด้ ข้อยย่างไปหากะละมังอยู่จ้าพี่น้องจ้า กะละมัง <laughs> ใหญ่ๆ เพิ่นว่าเด้ นี่จ้า พร้อมใส่กะละมังเลยจ้าพี่น้องจ้า กะละมังเฮานี่ต้องอันใหญ่ๆ ไปเลย เพราะว่าเฮาสิได้มาคลุกปรุงเครื่อง ปรุงนั่นปรุงนี่เนาะจ้า หนูมาแล้วจ้า หนูก็หั่นนะจ้า นี่ฟักแหลกๆ เฮาก็คนให้มันเข้ากันเนาะ คน เฮาก็สิคนหนูกับอันที่เฮาตำนี่ล่ะจ้า ให้มันเข้ากัน พู้นน่ะ ตับหนูมันบักใหญ่ มันบ่ขาด เฮาก็ใช้มีดสับ ใช้ช้อนสับไปจ้า ใส่ผักเนาะจ้า ก็สิมีผักอีตู่ บักพริกเนาะจ้า ลูกโดดนั่นล่ะ แล้วก็ตะไคร้หั่นเนาะค่ะ ใส่เพิ่มอีกนิดนึง ใส่รสดี โอ้ ไม่ใช่ <laughs> ใส่ชูรส โอ้ย ข้อยก็หลง ใส่น้ำปลา โอ้ บ่แม่น โอ้ย <laughs> ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ใส่เกลือจ้า โอ้ย เสียงคนพากย์ทันได้กินข้าวเนาะจ้า เฮ็ดแล้วแล้วทันได้กินข้าวเนาะ เฮาก็มาพากย์ก่อนละจ้าพี่น้องจ้า แล้วแล้วเฮาก็ตักห่อหมกจ้า แม่ก็ทำการห่อหมกเนาะจ้า บ่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่ปานใดจ้า มันสินานสุกเนาะ กินเฮ็ดหมกพออิ่มจ้า นี่ใส่ไม้จิ้มฟันเสียบไปเลยเนาะจ้า ใส่หม้อต้มก่อนจ้า ทีแรกว่าจะนึ่งเอา ย้านมันสุกบ่ทันเนาะจ้า ใส่ซึ่งเนาะ หม้อต้ม เอาน้ำใส่แล้วก็เอาหมกไปวางเลยจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า
มาจ้า กินหมกหนูนำกันแซ่บๆ จ้าพี่น้องจ้า